กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งในเรื่องผมมียีนระดับเทพเจ้าอยู่ในตัวในตอนที่5ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนหลบเร็วเข้าแม่งเอ้ย สัตว์อสูรระดับกายพันธุ์ของฉันแก่ไม่ได้ตายดีน่เ <_ d ata> จ้ามอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์นั่นจะแข็งแกร่งเกินไปหรือเปล่านะนี่มันสัตว์อสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ของจริง แตกต่างจากด้วงกรอบดำระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันฆ่าไปอย่างเห็นได้ชัดเลยแบบนี้ไม่ดีแนะ่คืนเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ดีแนะ่มันกำลังจะฝ่าวงล้อมออกไปแล้วป้องกันเอาไว้ให้ดีไอ้ระยำเว้ยคิดจะหนีสินะ พระเจ้าช่วยนันมันวิญญาณอสูรตัวต่อหกปีกระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์นี่นะจากที่เรารู้มาในเมอง์ตีลอาร์เมอร์มีวิญญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่แค่ไม่ถึงสิบดวงวิญญาณอสูรนั่นได้มาจากการล่าในครั้งนั้นสินะไม่นึกว่าจะดรอปได้มาเป็นอาวุธระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ประเภทใช้ได้ครั้งเดียวอีกด้วยไอหมูโซโโรกินนี่ซะ ังอ่านมาฆ่าสัตว์ขี่ระดับกายพันธ์ุของฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะยอดเยี่ยมช็อตเดียวจอดเลยแฮนายเป็นไงแล้ว่าเทพปะล่ะขอลาช็อตไปแล้วกันเฮ้ยคุณที่ทำการสังหารเบอร์เซอร์เกอร์จอมกระหายเลือดสำเร็จ คุณจะรับวิญญาอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์กินเข้าไปจะได้รับศูนย์ถึงสิบยินพอยระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์อ้าวเ,เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันนะฮะเสร็จโจนขอเห็นแล้วครับพี่เงินพี่เงินนี่นะเงินทนี่อยอะไรวะอะไรเงินเงินนะ เสร็จโจ้ล้ไอ้น้องปิญญาอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์อันนี้พี่ขอก็รับกันนะเฉินเทียนซื่อป่านนี้แกคงหัวร้อนจนควันออกหูแล้วสินะเฮ้ยไอไอแม่เยสตามมันไปซะพวกแกอย่าให้มันหนีรอดไปได้ไอนรกนั่นแกกล้าดียังไงถึงมาขโมยของตลอดของฉันออกมาซะมากรหลดํำไล่ตามพวกมันไปให้ทันเดี๋ยวด้ทุกคนตามมาตามเฉินเทียนซื่อไปซะไอระยำนั่นมันต้องตาย ไอ้ขวานยักษ์นี่มันหนักชะมัดเลยแฮะหยุดเดี๋ยวนี้นะสมบัติประจําตัวของมาสเตอร์ระดับสูงถือว่ามีค่ามากผู้คนมักจะเรียกกันว่าเกียร์ถึงแม้ว่าเกียร์จะไม่สามารถทําให้หายไปได้หรือเรียกออกมาได้แบบวิญญาณอสูรแต่ก็สามารถใช้มันต่อสู้ได้เหมือนวิญญาณอสูรยิ่งเป็นของที่ได้มาจากมอสเตอร์ระดับสูงแล้วด้วยเป้าหมายของหานเส้นที่จริงก็จะแค่ชิงเกียร์มาแต่ไม่ได้ก็จะได้รับวิญญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ติดต,ตัวมาด้วยส่วนนี้มีมีในบางนาแตม่มีนนยยิย หยุดอยูย่ตรงนั้นนะไอ้นาลกชิงหมาเกิดแกกล้าดียังไงตายซะเถอะเฮ้ย <c oughs> นี่ขนาดฉันมียินพอยระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ต้อง8ด <c oughs> พอยยังไม่สามารถแบกเจ้าขวานยักษ์นี้ได้ <c oughs> แค่เดินก็ลำบากแล้วขืน <c oughs> เป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็พวกมันไล่ชั้นทันแน่ <c oughs> ไหนดูซิจะวิ่งไปอีกได้ไกลแค่ไหน <c oughs> แม่งเอ้ยรอบนี้ฉันตายแน่ <c oughs> You'd show me your heart Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, nor when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. It's too late now, I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be.